วิธีเฮ็ดให้งัวกินหญ้า งัวบ่อยากกินหญ้า ฆ่าพยาธิพร้อม เอามาเบิ่ง เอาเครือกอฮอยัดใส่หมากเฟืองหรือยัดใส่หมากกล้วยให้งัวกินก็ได้ วิธีที่สิเฮ็ดให้มันกินหญ้าเก่งแล้วก็ฆ่าพยาธิไปในโตเนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่อยากฉีดยาฆ่าพยาธิ เฮาก็เอาเครือกอฮอมาให้มันกินแบบนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้างัวเฮามันตั้งท้อง มันฉีดยาบ่ได้ เฮาก็เฮ็ดวิธีนี้ได้ง่ายๆ อาทิตย์หนึ่งกินเทื่อหนึ่งเนาะ
แซ่บแล้ว ลุกขึ้นมาแหละ
ยังบ่พอ ยังอยากอีกอยู่
พอแล้ว ยังกินอีก
พอแล้ว กินหลายบ่ได้ บ่มีขม เอายัดใส่หมากกล้วย ถ้าเฮามีหมากกล้วยสุก ตัดเป็นท่อนส่ำข้อมือ แล้วก็ยัดเข้าไปเลย เสียบเข้าไป เฮาเฮ็ดเทื่อแรก เฮาต้องเฮ็ดให้มัน เอาให้มันกินติดต่อกัน 5 มื้อซะก่อนเนาะ 5 มื้อหรือ 3 มื้อ ฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่ แล้วแต่สิให้เนาะจ้ะ 5 มื้อก็ได้ 3 มื้อก็ได้ วันนี้ช่วงหลังๆ มาก็ให้กินอาทิตย์ละเทื่อก็ได้